ผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนแต่อยากสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok Shop มาดูวิธีนี้กันเลยครับ อัปเดตใหม่ปี 2023 ในหน้า TikTok Shop คุณต้องดูคลิปนี้ครับทำ step by step ค่อยๆ เริ่มต้นนะครับ ถ้าคุณผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนใช้วิธีนี้ได้เลย เริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนค่อนข้างเยอะกดบวกติดตามไว้และบันทึกไว้ดูซ้ำนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนที่ยังไม่สามารถมีตะกร้าได้ หรือผู้ติดตามยังไม่ถึงพันและอยากสร้างรายได้นะครับ โปรไฟล์ของผมตอนนี้มีผู้ติดตามเพียงแค่ 88 คนนะครับ ทุกคนยังไม่มีตะกร้า ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google และพิมพ์ตามนี้ครับ TikTok Seller ครับ เราจะทำการเชื่อมโยงบัญชีของเราเข้ากับ TikTok Seller ก่อนนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เราสามารถเข้าได้จากเบอร์โทรศัพท์ หรือเราจะเข้าได้ด้วยการเชื่อมโยงบัญชีนะครับ ผมจะเข้าด้วยบัญชี TikTok นะครับ กดเข้าไปครับ อนุญาตให้ TikTok เข้าสิทธิ์ถึงนะครับ กดอนุญาตให้สิทธิ์ครับผม ตรงนี้จะเป็นคำว่า English นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับ ตอนนี้เราได้ภาษาไทยเรียบร้อยครับ กดคำว่าธุรกิจส่วนตัวและกดส่งหน้าถัดไปจะเป็นการตั้งชื่อครับ ให้เพื่อนๆตั้งชื่อร้านเรานะครับ ตั้งได้ครั้งเดียวนะครับ อย่าเปลี่ยนเลยครับ อย่าเปลี่ยนเลยคิดให้ดีแล้วตั้งนะครับทำการยืนยันข้อมูลด้วยการ แสดงตัวตนกรอกบัตรประชาชนครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ หรืออัปโหลดบัตรประชาชนของคุณ เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อย ชื่อถูกต้องหรือไม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วันเดือนปีเกิดกดส่ง กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้นะครับ จะมี SMS ยืนยันรหัส 4 หลักเข้าไปนะครับ ที่เบอร์โทรนี้นะครับ กรอกให้เรียบร้อยครับ และกรอกอีเมลของเรานะครับ และทำการ ยืนยันรหัสในอีเมลของเราครับ จะมีอีเมลเอาเลขรหัส 4 ตัวนี้นะครับ กลับเข้าไปกรอกอีกครั้งให้เรียบร้อยทำการยืนยัน ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ให้ถูกต้องธุรกิจส่วนตัวนะครับ เป็นชื่อร้านภาษาไทยนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตามบัตรประชาชนชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ และ เลขบัตรประชาชน ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เวลาเราสมัครชื่อนี้นะครับ ให้ตรงกับชื่อคนเบิกตังในบัญชีธนาคารของเราโอเคไหมครับ ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยครับ จากนั้นกดส่งเอกสารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้เข้าสู่ TikTok Shop ผ่าน Seller App นะครับเราจะเข้าไป TikTok Seller กัน กดเปิดได้เลยครับตอนนี้นะครับเราต้องอนุญาตให้เข้าถึง TikTok Seller นะครับ เราจะทำการผูกบัญชีเข้ากับ TikTok Seller ครับ อนุญาตให้สิทธิ์นะครับ เข้าระบบด้วย TikTok นะครับ มันจะเข้ายังไม่ได้ครับ เพราะเรายังไม่ได้ทำการเชื่อมโยงบัญชี TikTok นี้นะครับ ให้เรากดเข้าระบบด้วยโทรศัพท์นะครับหรืออีเมลที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่ จากนั้นนะครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์ หรือเพื่อนๆสมัครด้วยอีเมลนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้เมื่อกี้เราใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ กรอกรหัสเรียบร้อยนะครับ กดตัวอักษรที่เหมือนกัน 2 ตัวนะครับ จากนั้นนะครับมี SMS เข้ามาให้เอามากรอกครับ 4 ตัวนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้า TikTok Seller แล้วนะครับ เรามี status นะครับคำสั่งซื้อนะครับการรอรับต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่ากดเข้าไปนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ บัญชีเชื่อมโยงครับ ให้เลือกเป็นบัญชี Marketing ครับเพื่อนๆ เมื่อเลือกบัญชี Marketing เสร็จแล้วนะครับ จะทำการเชื่อมโยงนะครับ เราสามารถเชื่อม seller ตัวนี้นะครับร้านค้าของเราเนี่ยครับกับบัญชี TikTok ของเราได้ 4 User เราจะเอาชื่อมาใส่นะครับ เรากลับไปที่ TikTok โปรไฟล์ของเราที่มีคน 88 คนกันครับ จากนั้นนะครับเข้ามาที่โปรไฟล์คำว่า add แล้วก็เป็น user ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก๊อปไปเลยหรือนะครับจำนะครับ แล้วเอาชื่อตรงนี้นะครับเข้าไปกรอกในหน้าเมื่อสักครู่นะครับเราจะก๊อปมาวางเลยหรือกรอกให้เรียบร้อยให้ตรงกันนะครับ เพื่อยืนยันทำการเชื่อมโยงบัญชีนะครับ จากนั้นส่งคำเชิญนะครับ และกดคำว่าเข้าใจแล้วเมื่อทำการส่งแล้วนะครับ ให้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่กล่องขาเข้านะครับ เข้ามาที่การแจ้งเตือนของระบบครับ กดเข้าไปครับ จะเห็นว่ามีกล่องข้อความใหม่ครับคำขอนะครับที่ร้านเรานะครับ ขอให้เชื่อมโยงกับบัญชีนี้ของเรานะครับนะครับ กดได้เลยเพื่อนๆนะครับทำการเชื่อมโยงร้านค้านะครับ กดตอบกลับตอนนี้เราได้ตอบกลับเชื่อมโยงเรียบร้อยครับ บัญชีนี้ของเรานะครับ กดเชื่อมโยงเลยนะครับ เชื่อมโยงกับ TikTok Seller ของเรา เรามีร้านค้านะครับ และเราสามารถเปิดขายของได้ด้วย เราเป็นทั้ง Seller ในตัวแล้วตอนนี้ แล้วเราก็เป็น TikTok Shop Creator เราจะทำนายหน้าได้ด้วยไปในตัวเลยนะครับ กดเริ่มได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะทำนายหน้านะครับ กดเข้าไปนะครับ เรามาที่ TikTok Shop เมื่อกี้ TikTok Seller ใช่ไหมอันนี้เป็น TikTok Shop นะครับสำหรับ TikTok Shop Creator นะครับ ผู้สร้างนะครับ เอาสินค้าคนอื่นมาขายนะครับ กดเข้าไปที่ตลาดสินค้าครับ มาดูสินค้าขายดีผมแนะนำนะครับมาดูสินค้าขายดี หรือว่าจะเอาสินค้าขายง่ายก็ได้มาดูที่สินค้าขายดีนะสังเกตว่าราคาขาย 290 นะครับ สินค้าตัวนี้แต่ได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่านายหน้า หรือว่าได้เงินนะครับจากการขาย 87 บาทนะครับ หรือคุณจะเลือกอันนี้นะครับ ราคาขาย 200 นะครับ แต่ว่าได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ 6 บาท โอเค ผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ กด add to cart สร้างบัญชีนายหน้าก่อนนะครับ กดสร้างบัญชีนายหน้านะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับทำการกรอกชื่อของเรานะครับ ชื่อที่ตรงกับบัญชีธนาคารที่สามารถเบิกเงินได้นะครับ ตัวที่เราใช้บัตรประชาชนเมื่อสักครู่นะครับ กดเข้าไปนะครับ กรอกและยืนยันให้เรียบร้อยตรงนี้แหละครับ จะทำให้เราเบิกเงินได้หรือไม่ได้ดูชื่อนะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงกระบวนการนี้ให้เป็นชื่อเดียวกันง่ายๆเลยเพื่อนๆกดส่งนะครับ จากนั้นเรียบร้อยนะครับ บัญชีสำหรับรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ โอ้โหเรียบร้อย ง่ายไหมนะครับ กดเพิ่มนะครับ พร้อมโปรโมทสินค้าตกลงเลยครับผมแล้วก็เห็นไหมครับว่าสินค้าตัวเมื่อกี้ที่เราทำการหยิบใส่ตะกร้านะครับ เพื่อไปขายรับค่าคอมมิชชั่นได้ถูกเพิ่มลงไปแล้วนะครับ เราจะมาการทำการเพิ่มสินค้าตัวต่อไปทิชชู่กด add to cart นะครับ กดเพิ่มได้เลยครับ เห็นไหมตัวนี้ได้7.90 บาทกดเพิ่มได้เลยนะครับ เพื่อนๆ สินค้า 2 ตัวที่เราทำการเพิ่มตอนนี้นะครับ เรามี TikTok Shop เป็นที่เรียบร้อยเราเตรียมทำคลิปนะครับ เอาสินค้า 2 ตัวนี้เข้าไปขายได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ง่ายไหมครับ นี่คือวิธีการทำโดยละเอียดนะครับ จากผู้ติดตามเป็นศูนย์ก็สามารถใช้วิธีการที่ผมทำให้ดูอัปเดตใหม่ในปี 2023 มีประโยชน์กับเพื่อนๆ มากๆนะครับ กลัวลืมเนี่ยฟังแล้วงงนะครับ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ให้เพื่อนๆ ได้เอาสาระดีๆ นี้ไปใช้แล้วสร้างรายได้ จากการเป็นนายหน้า TikTok Shop ขอให้สนุกปังๆเฮงทุกคนครับ ฝากแชร์เพื่อนด้วย